ส่งไม้ไหมเนี่ย
กำลังไปเอาอยู่นี่ไง
ล็อก station เนี่ยเหรอ
กูต้องกูต้องกลับรถเฮ้ยนะรอด้วยเฮียพี่มองไม่เห็น
เออ
แล้ว อ๋อนี่เติมเติมน้ำมันกันแล้วเหรอเนี่ย
ยังยังยัง
เติมแล้ว
คุณน้ามาเติมเออไอ้เฮียรถล้ม
ผมออฟ
เรียกใครตะแคงนี้
ไอ้สัส
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รีวิวเกม MudRunner นะครับ สาเหตุที่ผมซื้อเกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ซื้อมาเล่นกับเพื่อน แล้วก็มีข่าวดีสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ เกมนี้จะแจกฟรีใน Epic Store วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกาที่จะถึงนี้ครับผม ก็ใครดูรีวิวแล้วชอบก็ไป รับมาเล่นกันฟรีได้เลยครับ โหมดการเล่นหลักๆก็จะมีแบบเล่นคนเดียว แล้วก็แบบ เล่นกับเพื่อนนะครับ เป็น Multiplayer แล้วก็เป็นโหมด Challenge ก็คือเราจะต้องทำภารกิจซึ่งเกมก็จะกำหนดเงื่อนไขต่างๆมาให้ ให้เราทำให้ผ่านในแต่ละ map ครับ ทำผ่านแล้วก็จะปลดล็อกเป็น map map ไป หลังจากที่เราเลือกโหมดเสร็จแล้วก็จะเข้าสู่หน้าจอ Setup นะครับ ก็จะเป็นการเลือก map แล้วก็เลือกรถที่เราจะใช้ในแต่ละเกมในแต่ละด่าน โดยแต่ละ map ก็จะมีอ่าเป็น balance ของเกมนะครับ เป็นดาวบอก ก็คือจำนวนดาวเนี่ยหมายถึงว่า รถแต่ละคันเนี่ย จะมีระดับของรถที่ต่างกัน อย่างรถที่ดีมากๆเนี่ยก็อาจจะใช้ดาวหลายดวงหน่อย ก็คืออย่างสมมติอย่างที่คุณเห็นเนี่ย map มันมี ห้า ดาวใช่ไหมครับ เท่ากับว่าก็จะใช้รถได้ไม่เกิน ห้า ดาว ก็คืออาจจะเป็นคันเดียว ห้า ดาวก็ได้ หรือเป็น สอง ดาวคันหนึ่ง สาม ดาวคันหนึ่งแบบนี้ก็ได้ครับ ทำยังไงก็ได้ให้ไม่เกิน ห้า ดาว หลังจากเลือกรถเสร็จแล้วก็จะมีเลือกระดับความยากนะครับ มี Casual กับ Hardcore ซึ่ง บอกเลยว่า Hardcore เนี่ยแบบยากโคตรๆเลยครับ คือมันยากมากจะมีความสมจริง ความยากมากขึ้นทีเดียว ซึ่งตัวระบบก็จะมีบอกว่า ถ้าสลับไป Hardcore แล้วมันจะมีอะไรบ้าง นอกจากนั้นแล้วเรายังสามารถลง mod ได้ที่หน้านี้ด้วยนะครับ เข้าตรง Manage Mod Mod ก็จะมีแบบที่ได้รับการรับรองจากผู้พัฒนาเกม กับอีกอันก็จะเป็นเหมือน mod เถื่อน ซึ่ง mod เถื่อนเนี่ยมันก็จะโกง ค่อนข้างโกงไปหน่อย มีเป็นการทำลาย balance ของเกมว่างั้นเถอะ แต่ถ้าจะโหลดมาใช้เล่นสนุกๆก็ได้ แต่อันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับ ก็ต้องรับความเสี่ยงกันเอา ถ้าหากจะคิดจะโหลดมาใช้ หลังจากเลือก map เสร็จแล้วเราก็จะเข้าสู่เกมแล้วนะครับ จุดเริ่มต้นก็จะเริ่มต้นที่อู่ครับ แล้วเราก็จะสามารถสลับรถไปมาระหว่างรถที่เราเลือกมาได้นะครับ แล้วก็เป็นรถ default ที่มีในแต่ละด่าน จะสามารถสลับไปมาได้ แต่บางรถบางคันที่มีในด่านก็จะต้องเราก็จะต้องขับไปสำรวจให้ถึงจุดจุดนั้นก่อน ถึงจะเปิดใช้งานรถคันนั้นได้ ซึ่งรถแต่ละคันก็จะมี option ที่แตกต่างกัน บางคันก็ขนไม้ได้ บางคันก็ขนไม้ไม่ได้ บางคันก็เหมาะที่จะเป็นรถสำรวจ บางคันก็เหมาะที่จะเป็นรถไว้คอยช่วยเหลือรถเติมน้ำมัน หรือว่าเวลารถพลิกคว่ำก็ไปช่วยดึงขึ้น หรือเป็นรถลากอะไรแบบนี้ครับ อันนี้คือเสน่ห์ของเกมเลย คือรถแต่ละคันเนี่ยจะมีความสามารถที่ไม่เหมือนกัน และ Objective ในแต่ละแมปเนี่ย ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นการขนไม้ไปส่งที่จุดส่งงานประมาณนี้ครับ เหมือนเราถูกจ้างมาขนไม้ว่างั้นเถอะ ก็ต้องไปเอาไม้ไปจุดรับไม้เพื่อเอาไม้มาขึ้นรถ เอาไม้ขึ้นรถเสร็จปุ๊บ ก็ต้องเอาไม้ไปส่งที่จุดส่ง ระหว่างทางก็ต้องมีน้ำมันหมดบ้าง มีการพลิกคว่ำบ้าง หรืออะไรอย่างนี้ ซึ่งการพลิกคว่ำเนี่ยเป็นอะไรที่หายนะมากๆนะครับ เราจะไม่สามารถพลิกรถขึ้นมาเองได้ นอกจากว่าเราจะรีสปอนกลับไปที่อู่ ซึ่งบางทีคุณขับไปจะถึงอยู่แล้วเนี่ย ปรากฏว่าดันพลิกคว่ำเนี่ยคือจบเลย ยิ่งถ้าขนไม้มาเนี่ย หมายความว่าคุณต้องไปเอาไม้ใหม่ ในกรณีถ้าคุณ respawn คุณต้องไปเอาไม้ใหม่ที่จุดรับไม้ เพราะว่าการที่รถคุณพลิกคว่ำเนี่ย ก็คือไม้ที่ขนมาเนี่ย จะถือว่าหายไปทั้งหมดครับ ไม่สามารถใช้งานได้ ไม่สามารถหยิบขึ้นมาได้ ว่างั้นเถอะ ก็คือหายไปเลย ความโหดของเกมมันเลยอยู่ตรงนี้แหละครับ คือเอาง่ายๆนะครับ แค่ระหว่างทางจากอู่ เพื่อไปที่จุดรับไม้เนี่ย คุณก็ต้องผ่านถนนวิบากก็ลำบากพอแล้ว และไหนจากคุณรับไม้เสร็จ คุณก็จะต้องไปส่งที่จุดส่งไม้อีก ระหว่างทางคือจากปกติขับรถเปล่าๆเนี่ย ก็อาจจะง่ายหน่อย แต่พอหลังจากเอาไม้ขึ้นมาบนรถปุ๊บเนี่ย มันจะขับยาก ยากขึ้นครับ คือถ้าคุณใจร้อนเนี่ย เสร็จแน่นอนครับ รถพลิกคว่ำแน่นอน หรือถ้ารถคุณตกหล่ม โอเคตอนแรกคุณอาจจะผ่านได้ แต่ด้วยความสมจริงของเกมเนี้ย ถ้าคุณผ่านมันบ่อยๆ ผ่านเส้นทางเดิมหลายๆรอบนะครับ คือหล่มจากที่คุณเคยผ่าน หล่มมันจะโดนล้อคุ้ย คุ้ยดิน คุ้ยดิน จนกลายเป็นว่าจากที่คุณเคยผ่านได้ รอบเนี้ยคุณอาจผ่านสักสองรอบเนี่ย พอรอบที่สามเนี่ย คุณจะตกหล่มละ คุณจะขุดยังไงก็ไม่ขึ้นนะ คือแบบนี่คือความสมจริงมากๆ ซึ่งเป็นอะไรที่ทำให้คนเล่นหัวร้อนได้เลยทีเดียว นอกจากนั้นแล้วนะครับ ตัวเกมยังมีระบบกลางวันกลางคืนอีกด้วย กลางวันเนี่ยก็ยังพอมองเห็นทางมองเห็นก้อนหิน เห็นเนิน เห็นอะไรชัดอยู่ แต่พอกลางคืนเนี่ยก็จะมองวิสัยทัศน์เรามันก็จะแคบลง เพราะว่ามันก็จะต้องใช้ไฟส่อง ทีนี้บางทีเอาอาจจะมองไม่เห็นหินเห็นเนิน เผลอขับขึ้นไปรถก็อาจจะพลิกคว่ำได้ นอกจากนั้นแล้วรถทุกคันก็ยังต้องใช้น้ำมันครับ ถ้าน้ำมันหมดก็ต้องกลับไปเติม หรือว่าขับรถน้ำมันมาเติม ซึ่งตรงนี้มันก็ทำให้เราปวดหัวมากเลยทีเดียว นอกจากต้องมาพะวงเรื่องการส่งไม้แล้ว ยังลำบากไม่พอ ยังต้องมาห่วงเรื่องน้ำมันอีก และแบบพวกรถที่มันมีออปชั่น พวกใช้ โฟร์ wheel หรือใช้เกียร์ diff lock หรืออะไรประมาณเนี้ย ที่มัน พิเศษกว่าชาวบ้านนะครับ ที่มันทำให้การขับมันง่ายขึ้นเนี่ย มันก็มักจะกินน้ำมัน คือรถดีๆน้ำมันก็ดันจะหมดไวอีก อะไรแบบนี้ครับ ทีนี้มาพูดถึงข้อดีข้อเสียของเกมกันเลยนะครับ ข้อดีเลยก็คือตัวเกมมีความสมจริง แล้วก็มีความท้าทายมากเลยทีเดียวครับ ใครที่ชอบความท้าทายเนี่ยต้องลองเล่นดูครับ ถ้าเกิดว่าโหมด Casual ง่ายไป ก็ต้องลองเล่นโหมด Hardcore ดูครับ และจะรู้ว่าที่ผมบอกว่ามันเป็นเกม Dark Souls เวอร์ชันขับรถเนี่ย มันจริงหรือเปล่า ต้องลองดูครับ ส่วนข้อเสียนะครับก็คือตัวเกมค่อนข้างจะเฉพาะกลุ่มไปหน่อยครับ คือถ้าคุณไม่ได้ชอบความท้าทายหรือว่าไม่ได้อยากขับรถ อาจจะแบบว่าไม่ได้อยากเล่น Objective แค่มาขับรถดูธรรมชาติอะไรประมาณนี้ ถ้าไม่ได้ชอบสองอย่างเนี้ยก็คือเกมมันไม่เหมาะกับคุณครับ เพราะว่ามันจะทำให้คุณหัวร้อนได้ง่ายเลยทีเดียว ยิ่งแบบว่ากว่าคุณจะฝ่าอุปสรรคเพื่อไปเอาไม้ พอเอาไม้ได้แล้ว ฝ่าอุปสรรคกว่าจะไปถึงจุดส่งไม้ พอไปถึงปุ๊บกำลังจะถึงแล้วปรากฏว่ารถพลิกคว่ำแบบนี้ครับ ก็คือแบบที่ทำมาทั้งหมดเล่นมาหลายชั่วโมงนี่คือศูนย์เปล่าครับ ต้องไปนั่งเอาไม้ใหม่ แล้วแบบว่าคือจุดโคลนที่เคยผ่านได้เนี่ย มันก็อาจจะผ่านไม่ได้แล้ว ก็ต้องไปหาเส้นทางใหม่ ซึ่งมันก็จะทำให้เราเสียเวลา แล้วก็วงแผนที่ที่เราจะเล่นได้ วงเส้นทางที่เราจะเล่นได้เนี่ย มันก็จะแคบลงเรื่อยๆ ดังนั้นถ้าไม่ได้ชอบความท้าทาย หรือไม่ได้อยากจะขับรถเล่นเงี้ย ก็อย่าเล่นเลยครับ <laughs> เสียเวลาชีวิต หัวร้อนซะเปล่าๆ สรุปคะแนนก็ตามที่เห็นในจอภาพนะครับ ถ้าเกิดว่าซื้อราคาเต็มเนี่ย ส่วนตัวผมคิดว่ามันแพงไปหน่อย แต่ถ้าซื้อตอนลดราคาเนี่ย ร้อยกว่าบาทก็ถือว่าโอเคระดับหนึ่งเลยครับ เล่นกับเพื่อนสนุกมากเลย ถึงจะมีแบบหัวร้อนแต่มันก็ให้เราได้ใช้ความพยายาม ได้ใช้ความอดทน ได้ใช้ไหวพริบ ก็คือเป็นเกมที่ดีเกมหนึ่งเลยครับผม สำหรับใครที่ดูรีวิวแล้วชอบนะครับ ก็อย่าลืมไปรับฟรีใน Epic Store นะครับ วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้นะครับ ก็อีก สอง วันครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ทิ้งท้ายเช่นเคยด้วยตัวอย่าง gameplay และคลิปหน้าจะเป็นรีวิวเกมอะไร กดติดตามไว้นะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ
เชี่ยทางมันเหมือนจะง่ายแต่มันเป็นทางแบบ เป็นโคลนเหมือนกันนะเนี่ยล้อแม่งจมนะเนี่ยไอ้เหี้ยอื้อหือเฮ้ยเฮ้ย นะ มึงต้องวินกูแล้วมั้งเนี่ย
อืม <laughs> ไว้อะไรอีกวะ
ไอ้เหี้ยจมครึ่งล้ออ่ะ
เออ
บอสคือกูจะบอกว่าอย่ากดคันเร่งแรงเว้ยแม่งจม
เออไอ้เหี้ย
บอกแล้วว่าให้ผมกลับไปเนี่ย
ไม่ไม่ไม่พี่มาแล้วนะ
ไหนวะ
เออล้อแม่งจมว่ะ ถอยได้เปล่าวะ
กลับไปส่องเพื่อนได้ไหมวะ
เหี้ยถอยก็ไม่ได้อ่ะ อ่ะเดี๋ยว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  เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ละไอ้สัตว์ กูไปติดวินไอ้เหี้ยก็ว่าไปไม่ได้
อ่าครับปิ้นมาครับ
แป๊บนะ
เปิดประตูลงรถแล้วครับเนี่ย
ไอ้เหี้ยปิ้นไม่ไปว่ะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูขับกับกูด้วย อึ๊บ
ดับเครื่องรอเลยดีกว่าเนี่ย
กด ปรากฏกูจมด้วยไอ้เหี้ย
เออ
โอ้หากาหากาแฟกินก่อนนะครับเออ <laughs> จอดเครื่อง
ไอ้เหี้ยทางนี้แม่งโคลน
ไม่ไปยังไงไว้โคตรเต่า
ไม่รู้ว่ะเหมือนมันหนักเกินเหรอ แล้วทำไมน้ำไม่ไม่น้ำไม่จมโคลนวะ
ไม่ ผมเลี่ยงก็เปล่า
ก็ขับมาทางเดียวกัน
เฮ้ย บอสเอาวินออกก่อนได้ไหมกูกูว่ากูไม่รอดว่ะ
เออเออ เออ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  ออกก่อนออกก่อน อ่ะ
เออได้อยู่
เออไอ้เหี้ยทำไมล้อมันทำไมล้อมันจมวะกูงงมากเลย
เอาตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ย
เออแม่งไม่ขึ้นจริงเหรอเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยพี่แม่งจมเลย
เออทำไมมันจมวะ
ตรงนี้ได้ไว้ตรงนี้ได้
ไม่พี่พี่ต้องดึงตรงดึงตรงไม่ได้ต้องดึงแก้ม
ตรง
เฮ้ปั่น
ถึงไหมเนี่ย
ไม่ถึงไม่ถึงไม่มีอะไรขึ้น
ดึงแก้มดึงอ่ะ
ถอยก็ไม่ได้วะ โอ้โห ถอยก็ไม่ได้เหี้ย
ถึงไหมถึงไหม
ไม่ถึงมันมีอะไรขึ้นอ่ะมันไม่มีให้ขึ้นให้กูดึงเองเหรอหรือว่าไง
ไม่รถรถพี่มัน detach trailer ได้ไม่ใช่เหรอรถน้ำมันรถไม้มัน detach แล้วไม้มันหายเลย
อ่ะเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
attach ไปละ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวทำเอง
attach
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่รถพี่บอสรถพี่บอสนั่นหายเลยรถพี่โน้ตอ่ะ
ก็ใช่ดิ พี่ detach มันก็หายอะดิ
เออ
<laughs> อ๋อให้พี่โน้ต detach น้ำมันพอเติมแล้วว่ากันเถอะใช่ไหม
ใช่
เอ้าไม่กดอ่ะ
อ่ะกด
โอเค
โหยเฮียแม่งหนักแผ่นดินที่ไหนไอ้สัตว์ แล้วกูขับเองเลยได้ไหมอึ๊บ
เอ้ยมึงมึงต้องกดคันเร่งด้วยดิ
อึ๊บ เออนี่ไงกดอยู่นี่ไง
เออ พี่ไม่ได้เปิดโฟร์วิวเปล่า
อ่ะ เปิดแล้วเปิดหมดแล้วเปิดหมดแล้วทั้งโฟร์วิวทั้งดิฟล็อกที่อะไรเปิดหมด เออ
เลี้ยวมาทางนี้เลี้ยวมาทางนี้
เปิดเบรก
หลุดแล้ว
เบรกมือก็เปิดใช่เบรกมือก็เปิดด้วยเออ
ไม่ใช่แล้วสัตว์ ไปครับ
เหี้ยหนักหนักแผ่นดิน
ไปเฮียโจกันไปไอ้สัตว์